นะคะนี่คือภารกิจของอสมและอพมอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ทีมงานของเรามุ่งมั่นเลยเจ้าข้าคุณเจ้าขาที่จะทำให้ความเท่าเทียม แล้วก็เรื่องราวของมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกันเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่บ้านท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิการเขาเรียกกลุ่มเปราะบางเนาะชื่อคุณอะไรคะคุณขา
พรสุขจิตจ้ะ
คุณเลยนะ
อัมพรสุขจิต
อัมพรสุขจิตนะคะ อันนี้มีปัญหาเลยเหรอคะคุณขา
ต้องการให้ช่วยเหลืออะไรมั่งคะ
อันนี้ผ่าตัดมา 5 ครั้งแล้ว
เป็นผ่าตัดมา อ๋อ
ต้องการให้ช่วยเหลืออะไรมั่งคะ
ต้องการอยากได้จากเย็บผ้าสักตัวหนึ่ง
แล้วคุณมีความสามารถเหรอคะที่จะทำเกี่ยวกับเย็บผ้าแสดงว่าเขาต้องการเขาต้องมีความสามารถแข้งขาทำงานได้
ได้
เย็บผ้าได้ เลิศ
จะเอามาเย็บอะไรจ๊ะ
ทำได้ทุกอย่างทำพวกกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยกระเป๋าแบบต่างๆกระเป๋าแบบ
อ๋อ แบบที่อบรมมา
ได้
อ๋อท่านใดนะคะที่มีความต้องการที่อยากจะช่วยเหลือหรือว่าให้โอกาสนะคะกับคุณอำพรของเรานะคะได้มีโอกาสได้เย็บปักถักร้อยเพื่อเป็นการ สร้างรายได้นะคะเพื่อให้ก่อเกิดเรื่องราวของคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้มีการพึ่งพาให้น้อยลงนะคะก็สามารถที่จะบริจาคได้จักเป็นจักถีบขาก็ได้เป็นไฟฟ้าถ้าเป็นไฟฟ้าจะดีกว่าเนาะถ้าเป็นไฟฟ้าจะได้ทุนแรงเยอะกว่านะคะและเรื่องของทุนอะไรต่างๆเดี๋ยวเราหาให้เนาะแต่นี้ขอเป็นว่าต้องการจักเย็บผ้า ซึ่งเป็นจักรไฟฟ้านะคะซึ่งวันนี้นะคะเรามีผู้บริจาคมาวันนี้ที่เรามาวันนี้ที่มาจากไปจะมาจากไหนครับ
จากข้าวคุณประชิดสุขมโน
คุณประชิดสุขมโนและใครครับ
และคุณกุ้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
คุณกุ้งจากโรงพยาบาลทหารศึกนะครับวันนี้พวกเรานะครับทุกคนนะครับเป็นสะพานให้แล้วนะครับกับพี่ที่ต้องการจะให้แล้วก็น้องที่ต้องการอยากได้นะครับย้ำนิดนึงนะคะว่าน้องอัมพรของเรานะครับต้องการอยากจะได้
จากเย็บผ้า
จากเย็บผ้านะครับเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตเธอ งดการพึ่งพายังไงฝากด้วยนะคะท่านใดสนใจที่มีเงินเหลือใช้อยากจะบริจาคจากเย็บผ้านะคะมือหนึ่งมือสองเป็นมือหนึ่งเถอะค่ะมือสองมาปุ๊บก็เดี๋ยวคุณอำพรถูกไฟฟ้าดูดตายอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผ้า